สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้างนั้น ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากด้ายแดงมงคล สวมใส่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง ท่านใดสนใจดูวิธีการเช่าบูชาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ สิ่งที่คนอื่นพูดไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น เราไม่ได้มองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่มันเป็น เรามองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราเป็น เพราะความจริงข้อนี้เราถึงไม่ต้องสนใจว่า ใครจะมอง จะคิด จะวิจารณ์เรายังไง เพราะสิ่งที่คนอื่นพูดไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น คนที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น ก็ไม่จำเป็นต้องให้เขาเข้าใจ คนที่ไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็น ก็ไม่จำเป็นที่ต้องบังคับให้เขามาชอบ เพราะความสุขของเราคือเป็นในสิ่งที่เราเป็น ทำในสิ่งที่เราอยากทำ ใช้ชีวิตที่เราอยากใช้ คนที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องวิจารณ์ใคร ไม่ต้องวุ่นวายกับชีวิตใคร นั่นคือความสุขที่แท้จริง คนที่ไม่พอใจกับการใช้ชีวิตของเรา เขาคงมีความสุขไม่เท่าเราหรอก ไม่ว่าใครจะพูดถึงเรายังไง เราไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์ เพราะในมุมมองของเขา เราอาจเป็นเช่นนั้น แต่ในมุมมองของเรา เขาต่างหากที่เป็นเช่นนั้น เพราะเราไม่ได้มองทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่มันเป็น เรามองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราเป็น และก็เป็นธรรมดาที่คนที่มีมุมมองแบบแคบๆ คงเข้าใจทุกคนบนโลกกว้างใบนี้ไม่ได้หรอก ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าพอจะเป็นข้อคิดอะไรดีๆให้กับเพื่อนๆได้บ้าง ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ